เรื่องชาวประมงกับนักลงทุน นักลงทุนชาวอเมริกันนายหนึ่งกำลังยืนอยู่บนท่าเรือของชายฝั่งหมู่บ้านเม็กซิกันแห่งหนึ่ง ขณะที่มีเรือประมงลำหนึ่งกำลังแล่นเข้ามาจอด และเขาก็ได้เห็นปลาโอคลีบเหลืองตัวโตๆกองอยู่บนเรือลำนั้น ชาวอเมริกันเอ่ยชมชาวประมงท้องถิ่นที่จับปลาได้เก่ง ก่อนจะถามว่า คุณใช้เวลาในการจับปลาพวกนี้นานไหม ชาวประมงตอบว่า
ครู่เดียวเท่านั้นเองล่ะครับ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่อยู่นานอีกหน่อย เพื่อจะได้ปลามากกว่านี้ล่ะ เขาสงสัย คนถูกถามตอบเรียบ
นี่ก็พอเลี้ยงครอบครัวในวันนี้แล้วครับ
ๆ นักลงทุนผู้มาเยือนถามใหม่ แล้วคุณเอาเวลาที่เหลือไปทำอะไรล่ะ
ผมก็ยุ่งทั้งวันล่ะครับ นอนตื่นสายๆ จับปลาวันละนิดละหน่อย เล่นกับลูกๆ นอนพักกลางวันกับภรรยาของผม เดินเล่นในหมู่บ้านจิบไวน์และเล่นกีตาร์กับเพื่อนฝูงในตอนเย็นๆ
คนอเมริกันจึงพูดอย่างกระหยิ่มว่า ผมจบ เอ็ม บี เอ จากฮาร์วาร์ด สามารถให้คำแนะนำคุณได้นะ อันดับแรกก็คือ คุณน่าจะจับปลาให้เยอะกว่านี้ เพื่อที่จะได้ซื้อเรือลำโตๆ ผลจากการมีเรือลำโตก็จะทำให้คุณมีเงินมากพอที่จะซื้อเรือเพิ่มขึ้น จากนั้นคุณก็นำปลาที่จับได้ไปขายให้โรงงาน โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอย่างในตอนนี้ หรือไม่ก็สร้างโรงงานซิเอง ซึ่งคุณก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนับตั้งแต่กระบวนการผลิต ผลผลิต ตลอดจนการจำหน่าย ซึ่งตอนนั้นคุณก็สามารถย้ายจากหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งนี้ ไปอยู่ที่เมืองเม็กซิโกซิตี้ จากนั้นก็ขยับขยายย้ายไป แอล เอ แล้วไปยังนิวยอร์ก ที่ซึ่งคุณจะสามารถขยายกิจการให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ ชาวประมงก็ถามว่า
และทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาสักกี่ปี
สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
จากนั้นล่ะ
คนอเมริกันหัวเราะร่วนและบอกว่า ทีนี้ก็จะถึงช่วงสำคัญที่สุดในชีวิตละ เมื่อโอกาสเหมาะ คุณก็ควรจะทำหนังสือชี้ชวนขายหุ้น เพื่อขายหุ้นทั้งหมดแก่สาธารณะ และคุณจะกลายมาเป็นมหาเศรษฐี อาจทำเงินได้เป็นล้านๆเหรียญเลยก็ได้นะ
เป็นล้านล้าน แล้วยังไงล่ะ
คนอเมริกันแจกแจงต่ออย่างเพลิดเพลิน จากนั้นคุณก็ค่อยเกษียณตัวเอง ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ นอนตื่นสายๆ ตกปลาวันละเล็กๆน้อยๆ เล่นกับลูกๆ นอนพักกลางวันกับภรรยาที่บ้าน ตอนเย็นก็เดินเล่นในหมู่บ้าน จิบไวน์และเล่นกีตาร์กับเพื่อนฝูง บางครั้งความสุขก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่มีอะไรมากมาย แต่ความสุขอยู่ใกล้ตัวคุณแค่เอื้อม บางทีหลายคนและหลายครั้งที่เราต่างพยายามตะเกียกตะกาย เหนื่อยยากมาทั้งชีวิต ก็เพียงเพื่อจะกลับไปหาความสุขจากความสงบแบบเรียบง่าย ที่เราก็มีอยู่แต่เดิมแล้วนั่นเอง หันกลับมาใช้ชีวิตมีเศรษฐกิจพอเพียง ดังคำพ่อกันดีไหม คนเราทุกคนต่างเกิดมากันคนละทาง อาจจะมีแค่บางอย่างที่เราอาจดีและคล้ายกัน ต่างคนก็มุ่งไปอยากได้อยากเป็นคนสำคัญ แต่จะเป็นแค่ความฝันหรืออาจเป็นจริงขึ้นมา ทุกอย่างที่ทำต้องทำกันด้วยชีวิต แม้ปัญหามากมายต้องยอมฝืนทน ต่อไป ดิ้นรน ทุกทางอดทนเพื่อสิ่งที่หวัง ทั้งชีวิตทุ่มไป ถึงฝันยังไกลแสนไกล อย่าไปท้อแม้ยังไม่มีหนทาง ทำทุกอย่างให้ดีสุดแรงใจ หากจะล้ม น้ำตาแค่เพียงบทเรียนเพื่อก้าวไป ถึงจะแพ้ใคร ชนะใจตัวเองก็พอ